ก็คือพลังความศรัทธาที่อยู่ในจิตในใจเรา ความตั้งมั่น มันจะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาทั้งสุขและทุกข์มันคือปัญญาก็ยังย้ำเรื่องนี้ มันคือปัญญา จะได้เปิดทุกอย่างให้เราได้ รู้สุข รู้สุขก็คือรู้ทุกอย่างของความสุข รู้ทุกข์ รู้ทุกอย่างของความทุกข์ เข้าใจ ในทั้งสองอย่าง เพราะมันคือสัจธรรมความจริง มีขาวมีดำอยู่ในตัวเรา มีสุขมีทุกข์อยู่ในตัวเรา มีดีมีเลวอยู่ในตัวเรา แต่เราต้องรู้จักใช้ในทางคุณธรรม เราถึงจะเข้าใจ เปิดอิสรภาพ อย่าอยู่ในกรอบแห่งอัตตาตัวตน อย่าอยู่ในกรอบของกิเลสความอยากได้อยากมี แต่จงหลุดมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับเราตัวเราและโลกใบนี้ ก็ขอให้พลังแห่งคุณงามความดี พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์จงดลบันดาลให้ลูกทั้งหลาย ที่ศรัทธาพระมารดาศรัทธาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และตั้งมั่น ขอให้มีความสุข สุขอย่างที่ตนเองต้องการ จงสำเร็จ